เอาละครับข้อ 56 นะครับ ข้อ 56 เนี่ยเป็นโจทย์ที่ดีมากข้อหนึ่งเลยนะครับเพราะว่า มันใช้ทฤษฎีเยอะนะครับคือ ถ้าเกิดเราลืมโจทย์อื่นๆหรือลืมทฤษฎีบทต่างๆอะไรที่เรียนมาเนี่ยมาทำโจทย์ข้อนี้สัก 3-4 รอบเดี๋ยวก็เข้าใจมันเลยนะครับเอาละ เริ่มเลยนะครับโจทย์บอกว่า x และ y เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการนี้ x อยู่ในไหน x อยู่ในนี้นะครับ y อยู่ในไหน y อยู่ในนี้ใช่ไหมโจทย์อยากรู้ว่า x กับ y เนี่ย มัน เท่ากับเท่าไหร่ ไม่ใช่สิโจทย์ไม่ได้ถามว่า x กับ y นี้เท่ากับเท่าไหร่โจทย์บอกว่า x กับ y อะไรมันมากกว่ากันนะครับแค่นั้นเองง่ายมากข้อนี้ เอาเรามาดูกันตัวแรกเลยนะครับหาค่า x ก่อนนะครับ2 log 0.5 ฐาน 3 คูณกับ log x ฐาน 0.5 เท่ากับ log 4 ฐาน 3 แบบนี้ครับ log 0.5 ฐาน 3 เราเปลี่ยนมันใหม่ครับเปลี่ยนมันเป็น 2 คูณกับ log 0.5 หารด้วย log 3 ครับแบบนี้ฐานอะไรก็ได้ ให้เป็นฐาน 10 แล้วกันจะได้ง่ายๆนะครับ คูณกับอะไรก็คูณกับ log x หารด้วย log 0.5 นั่นเอง เท่ากับ log 4 ฐาน 3 ได้มาแบบนี้ ก็ตัดทิ้งได้เลย นะครับlog 4 ฐาน 3 ขอเปลี่ยนใหม่แล้วกันกลายเป็น log 4 ส่วน log 3 เพราะว่าครูสังเกตเห็น log 3 ปรากฏขึ้นมาทางฝั่งซ้ายแล้วนะครับ พอทำได้แบบนี้ก็ตัดซ้ำอีกรอบหนึ่ง ตัดได้เลย ดังนั้นสิ่งที่จะเหลือฝั่งซ้ายก็คือ 2 คูณกับ log x เท่ากับ log 4 ครับแบบนี้ฮะ2เนี่ยตบขึ้นไปข้างบนนะครับ2ตบกลับขึ้นไปอยู่ข้างบน x กลายเป็นเลขชี้กำลังนะครับได้เป็น log x กำลัง2เท่ากับ log 4 ครับ ฟังก์ชัน log นะครับเหมือนกัน ตัด log ทิ้งได้เลยนะครับตัด log ทิ้งได้เลยนะครับ มันเป็นสมการนะก็เลยตัดทิ้งได้แต่ถ้าเป็นอสมการเนี่ย ต้องพิจารณาก่อนว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดนะครับ เอาละพอตัดแล้วเราจะได้ x กำลัง2เท่ากับ4ครับแสดงว่า x เฉยๆเนี่ยได้เท่ากับบวกลบรูท4ครับ x จะมี2ค่าคือลบ2กับ2ครับ แต่นิยามครับ นิยามหลังล็อก สังเกตว่า x เนี่ยมันเป็นลบใช่ไหมซึ่งตัวเนี้ย x เนี่ยมันดันมาอยู่ตัวเลขหลังล็อก มันเลยมีนิยามกำกับมันไว้ ก็คืออะไร ตัวเลขหลังล็อก หลังล็อกต้องเป็นยังไงครับ มากกว่า0นะครับ หลังล็อกต้องมากกว่า0ดังนั้นลบ2ใช้ไม่ได้ครับ x เท่ากับ2ตัวเดียว พอ x เท่ากับ2ต่อไปหา y ครับ เรามาหา y กัน ได้เป็นเท่าไหร่เนี่ย3ยกกำลัง y ลบ1เท่ากับ2กำลัง 2y ลบ3แบบนี้หา y ก็ขอเปลี่ยนเลยแล้วกัน3กำลัง y ลบ1เนี่ยขอเขียนเลยเนาะทำมาหลายข้อแล้วตบ3มาแบบนี้ได้เลยนะครับ2กำลัง 2y ส่วน2กำลัง3ก็คือ8แบบนี้เลยเนาะ เพื่อความรวดเร็ว เขียนใหม่ครับเพราะว่าฝั่งเนี้ยฝั่งซ้ายมันเป็นกำลัง y แต่ฝั่งขวามันยังเป็น 2y มันไม่เหมือนกันนะครับทำให้เหมือนกัน ก็จะได้เป็น4ยกกำลัง y ส่วนด้วย8ครับ ย้าย y มาอยู่ด้วยกันนะครับต้องย้ายมาหารเท่านั้น ก็กลายเป็น4กำลัง y หารด้วย3กำลัง y แบบนี้8มันหารย้ายไปคูณกลายเป็น8ส่วน3รวบ y ไว้ด้วยกันนะครับ เขียนใหม่เป็น4ส่วน3ครูขอสลับฝั่งเนาะ4ส่วน3กำลัง y เนี่ย เท่ากับ8ส่วน3โอเคแล้ว ทีนี้ เราก็เขียนให้อยู่ในรูปของล็อกนะเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของล็อกได้ ก็จะได้หาค่า y ได้เป็นอะไรครับ y เท่ากับอะไรครับล็อก ฐานอะไรฐาน4ส่วน3แบบนี้ โอเคเนาะได้เป็นล็อก8ส่วน3ฐาน4ส่วน3ไม่น่างงนะมันก็คือ4ส่วน3กำลัง y เท่ากับ8ส่วน3 4ส่วน3เป็นฐานฐานจะอยู่ตรงนี้ จะมายกกำลังฝั่งนี้และผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเลขหลังล็อกนะครับหลายรอบแล้วเนาะ ดังนั้น นี่คือค่าของ y ครับ นี่คือค่าของ y y ก็เท่ากับล็อก8ส่วน3ฐาน4ส่วน3แล้วค่าของ x ของเราก็คืออะไร x ของเราเท่ากับ2ครับ ได้มาแล้ว โจอยากรู้ว่าไอ้2ก้อนนี้อะไรมากหรือน้อยกว่ากันง่ายมากเลยนะครับเอาขอขยับมาอีกฝั่งหนึ่งนะ หาพื้นที่เขียนใหม่ x ของเราเนี่ยคือ2นะครับ y ของเราเนี่ยเท่ากับ ล็อกอะไรครับล็อก8ส่วน3ฐาน4ส่วน3เราอยากจะเปรียบเทียบค่ากันจะสังเกตว่ามันเปรียบเทียบไม่ได้เพราะฝั่งซ้ายเป็นเลข2นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเลข2แต่ฝั่งขวาเป็นติดล็อกนะครับ ล็อก8ส่วน3ฐาน4ส่วน3แบบนี้ เราจะเปรียบเทียบกันได้เราต้องทำฐานให้เท่ากันทำให้มันเป็นล็อกเหมือนกันเลยดังนั้น ก็จะทำ2ให้อยู่ในรูปของล็อกก็คือการคูณด้วยอะไรครับล็อก4ส่วน3ฐาน4ส่วน3เข้าไป ทำไมต้องคูณด้วยตัวนี้เพราะเราสังเกตว่าฐานตัวนี้กับตัวนี้มันเท่ากัน นะครับมันเท่ากันแล้วดังนั้นมันจะเอามาทำกันได้แน่นอน และคูณด้วย4ส่วน3ฐาน4ส่วน3เนี่ยไอ้ก้อนนี้มันก็คือ1นั่นเอง นะครับดังนั้นคูณด้วย1เข้าไปไม่มีปัญหา เสร็จแล้วตบกำลัง2ตัว2ที่อยู่ข้างหน้าล็อกตบกลับขึ้นไปข้างบนครับ ได้เป็นล็อก4ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง2ฐาน4ส่วน3ตรงนี้ฝั่งขวาคือล็อก8ส่วน3ฐาน4ส่วน3โอเคครับ ยกกำลัง2ให้เรียบร้อยฝั่งซ้ายยกให้เรียบร้อย4กำลัง2เป็น16 3กำลัง2เป็น9ดังนั้นขอเขียนเลยนะเป็น16ส่วน9แบบนี้ครับ แต่ไม่เขียนดีกว่าเพราะกลัวว่าถ้าเอาไปลอกมาส่งเนี่ย งงแน่นอนนะครับงงแน่นอน ทีนี้ เริ่มเลยนะครับ ก็จะทำการคูณเข้าไปครับกลายเป็นล็อก16ส่วน9ฐาน4ส่วน3เท่ากับ ล็อกตัวนี้8ส่วน3เนี่ยทำตัวเลขหลังล็อกให้มันเหมือนกันนะครับโทษทีครับทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะเพื่อให้มันเปรียบเทียบกันได้ก็คือครูก็เลยเอา3ส่วน3เนี่ยคูณเข้าไปกลายเป็น24ส่วนด้วย9ฐาน4ส่วน3แบบนี้ ทีนี้ยังไม่เท่ากันนะโทษที ทีนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบกันว่าฐานมันเท่ากันแล้วเนี่ยตัวเลขหลังล็อกล่ะเป็นยังไง เราก็มาพิจารณาฐานครับและเราพบว่าเป็น ฟังก์ชันอะไรครับมากกว่า1เป็นฟังก์ชันเพิ่มใช่ไหม เป็นฟังก์ชันเพิ่ม ตัวเลขหลังล็อกยิ่งมากค่ายิ่งมาก นะครับตัวเลขหลังล็อกยิ่งมากค่ายิ่งมากฝั่งซ้ายคือ x ฝั่งขวาคือ y นะ เราสังเกตว่า16ส่วน9กับ24ส่วน9อะไรมากกว่ากัน ก็ 24 ส่วน 9 มากกว่านั่นเอง ก็สามารถใส่เครื่องหมายนี้ได้เลย มันจะเป็นแบบนี้นะ 16 ส่วน 9 น้อยกว่า 24 ส่วน 9 เนื่องจากเป็นฟังก์ชันเพิ่มล็อกก็จะเป็นเครื่องหมายเดียวกัน โอเค ดังนั้นเราก็จะพบว่าอะไรครับ y เป็นยังไง y มากกว่า x ซึ่ง x เนี่ยคือ 2 แสดงว่า x จะต้องมากกว่า 0 แน่นอน ดังนั้นข้อนี้เลยตอบข้อ B ครับ โอเคนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบนี้